สวัสดีครับอ๋อตอนนี้หกโมงครึ่งแดดจ้าเลย เดี๋ยว ผมอะเพาะพริกไว้นี่เต็มเลย แล้วลืมเอาไปแอบไว้ วันนี้ก็เลยจะเอามาลง เพาะไว้จนลืมโอเคครับ นี้เราจะมาลงดูกันว่าจะรอดไหม
จงไม่นิยามราตรี เพลินไปกับคืนนี้ สิ่งที่ยังค้างคาใจ ปล่อยไปกับเพลง ต่างคนมากและน้อยไม่เคยพอ ต่างคนต่างเหตุผล เมื่อลมหนาวเพิ่งมาเยือนมันไม่นาน สุดท้ายก็ผ่านไป อยู่ดีๆเธอก็หาย อยู่ดีๆเธอบอกเธอไม่สบาย แล้วฉันต้องทำอย่างไรในตอนนี้เมื่อไม่มีเธอ ไม่อยากจะเป็นอย่างนี้เลย ไม่เคยเข้าใจ มีใครเคยเป็นหรือเปล่า ปากก็บอกว่าไม่เป็นไร แต่ใจฉันยังหวั่น เมื่อเธอมาจากไปหากเธอมีใครไหมกดดันฉัน
แม้ว่าเธอจะ
เหตุผลที่ยังคงเดินต่อไปอย่างนั้น ขอไม่ตอบ
หลังจากที่เรา เดินเล่นในสวนเสร็จแล้วนะครับ ก็ลงพริกไว้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ ตอนนี้ประมาณแปดโมงแล้ว เราจะ ให้อาหารเป็ด รอกันเต็มเลย ดู เราเอาอาหารตักก่อน อู้ ไข่เพียบเลย ก็ให้ไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่า ให้ทั้งวัน ปกติจะต้องผสมกากปาล์มอะไรอย่างนี้ไง เดี๋ยวตอนเที่ยงก็มีนมปูอีก ก็คือต้องรอปู อีกรอบหนึ่ง มันกินทั้งวันนะเป็ด ไม่อดอยากแน่นอน นี่ก็บรรยากาศ เลี้ยงมีบ่อเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะพัก เล่นนู่นเล่นนี่ไปเรื่อยครับ ประมาณ เที่ยง ก็จะทำการ สาวอวนต่อ
Two thousand years later.
อยู่ดีๆเธอก็หาย อยู่ดีๆเธอบอกเธอไม่สบาย แล้วฉันต้องทำอย่างไรในตอนนี้เมื่อไม่มีเธอ ไม่อยากจะเป็นอย่างนี้เลย ไม่เคยเข้าใจ มีใครเคยเป็นหรือเปล่า ปากก็บอกว่าไม่เป็นไร แต่ใจฉันยังหวั่น เมื่อเธอมาจากไปหากเธอเธอมีใครเธอจะกดดันฉัน เหตุผลที่ยังคงเดินต่อไปอย่างนั้น ขอไม่ตอบ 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 ขอไม่ตอบ